สวัสดีครับวันนี้มี L สามหกศูนย์แปด เข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับรถไล่แท้นะครับ สีสันเดิมๆทั้งคันนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้น พร้อมผานแล้วก็โรตารี่นะครับ โรตารี่เป็นของ พี พี เค นะครับโรตารี่ครับดูใบโรตารี่นะครับเต็มๆเลยนะครับใบโรตารี่ครับ ดูด้านท้ายนะครับท้ายไม่มีจุดรั่วซึมครับสีเดิมทั้งคันนะครับ แห้งๆครับ พี ที โอ เหลือเยอะครับผม นี่นะครับ ด้านนู้นก็แห้งๆนะครับหูข้างเดิมนะครับ หูข้างเดิมครับ พร้อมผานนะครับผานเป็นตัวนี้นะครับผานติดคาดด้วยนะครับ ผานติดคาดเสริมนะครับผานเป็น ผานหกนะครับผานหกใบยี่สิบสองนะครับ พร้อมคาดด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นสองสองหก อี Pro นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับแล้วก็มีคาดตัวหนึ่งครับผม นี่แหละครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับสภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ นี่นะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับผม ใบดันหน้าเต็มๆนะครับ ใบดันหน้าเต็มๆครับผม ฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับสีเดิมๆทั้งคันครับท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับผม นี่นะครับ นี่ครับไฟออกทุกจุดนะครับเช็คเรียบร้อยครับผม ขึ้นลงครับผม ดูขึ้นใบมีดนะครับปกตินะครับ ขึ้นลงเร็วเลยครับ ดูขึ้น โรตารี่ด้านหลังครับ ครับ ขึ้นลงเร็วเลยครับปั๊มดีนะครับตัวนี้ครับ สภาพเดิมยางดีสี่เส้นคุ้มๆเลยครับเครื่องแน่นนะครับ ครับโรตารี่ครับ ทำงานได้ปกตินะครับโรตารี่สวยๆเลยครับของ พี พี เค นะครับ ผานหลังของตาช้างนะครับ ลองวิ่งดูหน่อยครับผม นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ L สามหกศูนย์แปด ติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ยางดีสี่เส้นครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันครับผม เดี๋ยวดูโฟวินนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับผม นี่นะครับโฟวินทำงานดีครับ ดูเครื่องด้านในครับผม เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยทำนะครับ ผิวสวยนะครับเครื่องครับ ดูน้ำหน่อยครับ ครับ คุ้มๆเลยครับสภาพเดิมๆน้ำปกตินะครับไม่ดันนะครับ น้ำปกติครับผม ดูเครื่องครับ เครื่องดีเลยครับไม่มีควันไอนะครับเครื่องแน่นครับผม ไม่มีควันขาวครับ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับเดิมๆครับ เดิมทุกจุดครับเดิมทุกจุดรถแห้งๆนะครับเป็นรถไล่นะครับตัวนี้ครับยางดีสี่เส้นครับผม นี่นะครับ สภาพเดิมๆครับ นี่นะครับขายในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม อุปกรณ์ดันหน้านะครับ แล้วก็ผานหลังนะครับผานหลังติดคาดแล้วก็โรตารี่ครับสวยๆเลยครับ ดูยางครับเต็มๆเลยครับยางเต็มๆนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับนี่เบาะห้องโดยสารก็ สวยอยู่นะครับหลังคา สวยๆเลยครับ แห้งๆนะครับแห้งๆครับผม กล่องเครื่องมือครบนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ สำหรับ L สามหกศูนย์แปด คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ